เพื่อนๆเรื่องของกรรมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งคนเราส่วนใหญ่เลยนะไม่ให้ก้าวไปข้างหน้าได้เพราะอะไรเพราะเรามัวแต่คิดว่า มันเป็นเรื่องของภายนอกที่เราต้องไปตามแก้ตามไหว้ ตามบูชาตามบนบานศาลกล่าวซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ มันอยู่ที่ตัวเราเอง เราต้องมาเคลียร์เรื่องกรรมก่อนมันแปลว่าอะไรกรรมเนี่ยไม่ได้แปลว่าคำสาปเพื่อนๆแล้ว กรรมเนี่ยคืออะไรกรรมมันก็คือมันมีอยู่หลายนัยยะที่ครูรุชิจะพูดถึงนะที่สรุปจากคำพุทธะนะอย่างภาษาบ้านๆเราก็คือ 1กรรมก็คือสิ่งที่มีอยู่ทั่วไปตามธรรมชาติโต๊ะเก้าอี้ หรืออาหารการกินที่เราได้กลิ่นหรืออะไรก็ตามที่เราเห็นทางตาเห็นทางตาใช่ไหมได้ยินทางหูได้กลิ่นทางจมูกหรือได้รับรสทางลิ้นสัมผัสทางกายความรู้สึกทางใจตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติที่มันรอให้เราพร้อมที่จะเข้าไปสัมผัสมัน พร้อมที่จะเข้าไปเห็นมัน ได้ยินตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เข้าไปสัมผัสมันพุทธะถึงบอกว่ากรรมเกิดจากผัสสะผัสสะก็คืออะไรการกระทบของตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตรงเนี้ยมันก็คือเรียกว่ากรรมเกิดแล้วเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปรับรู้อะไรต่างๆเรื่องใดๆแม้กระทั่งเราไปเห็นสมมติเราไปเห็นต้นไม้สวยจัง เราเกิดกรรมเกิดแล้วแล้วเราก็คือสร้างกรรมต่อไหมล่ะว่าสวยจังแล้วยังไงต่อเราจะเข้าไปดูมันใกล้ๆเราจะเข้าไปถ่ายรูปมันเพราะเราชอบ